จ๋า เอามือออกเหรอ โอเค โอเค ได้ค่ะ ซุปแป้งลงกระทะเรียบร้อย อืมเนาะ มาหน่อยนี่ มาหน่อย เสร็จแล้วค่ะ มาเลยจ้าผู้ใดสิเอานี่มาเนี่ย
แบบนี้
หนูดูเอาไปใกล้เกินไปหนูดูอย่างนี้นะ อันนี้เพิ่งให้ดูนะคะเพิ่งให้ดูตอนที่จะตัดผมนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้อีกอีกสิบนาทีนะคะพี่พลอย พี่พลอยจ๋าอีกสิบนาทีนะนอนนะคะ โอเคไหมคะ จ้าก่อน
จ้า
เออพลอยจ้าดูพลอยจ้า อาจ้าคุณยายก่อนได้ไหมนั่น หนู หนูจ้าคุณยายก่อนได้ไหม หนูหนูพลอย หนูพลอยจ้าคุณยายก่อนนั่นนี่คุณยายอาจ้าก่อน จ้า เอาน้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรจ้าคุณยายก่อน อ่ะคุณน้องเพชรจ้าคุณยายก่อนอาจ้าสวยๆอาจ้าสวยๆจ้า เอ้ามันหล่นเหรอลูก มันหล่นไปทางไหนอ่ะ โอ้ย อุ้ย อุ้ยเอา นี่จ้ะ ไปใส่เป ใส่เปนอนนะ เปนอนนะคะ ได้เวลานอนแล้วนะคะ อ่ายายแตนทำคือลูกลูกเหมียวมาทำช่องสำรองให้ยายแตนคือช่องพลอย พลอยเพชรใจเกินแสนนะคะ ติดตามด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะยาจูพีพีมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คือยังตอนนี้ยังไลฟ์ธรรมดาไม่ได้ยังไม่มีรายได้อะไรนะคะก็คือทำไปเฉยๆทำเรื่อยๆนะคะทำให้แฟนคลับดูเพราะความคิดถึงน้องเพชรน้องพลอยนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะทำเรื่อยๆถ่ายให้ดูเรื่อยๆอะไรนะคะ ให้รักหนูด้วยนะคะ รักน้องเพชรน้องพลอยด้วย นะคะ เอา คำอธิบายอะไรล่ะลูก อันเดอร์ตลกอันเดอร์
ได้แบบนี้
หรอเขาเป็นอะไรล่ะลูกเขาเป็นแผลหรอ
เขารู้แล้ว
เนาะ เขาล้มแล้วนะ โอ้ยคุณพ่อบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย เห็นไหมเห็นไหมเรียกแล้วโอ้คุณหมอมาแล้วลูกคุณหมอมาแล้วคุณหมอวัดไข้ก่อน วัดไข้เสร็จ แปะ ร้อนมากตรวจหัวใจด้วยมาดูมาดูมาดูน้องพลอยมาดูเร็ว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 มาดูเนี่ยคนนี้ไม่สบายดูนะเห็นไหมพี่ไม่สบายปุ๊บอ่ะคุณพ่อโอ้บอกว่าปวดท้องล้มเลยเฮ้ย พ่อรีบเลยว้าว ลูกฉันเป็นอะไรอ่ะอ๋อรีบโทรโทรศัพท์โทรศัพท์เลยโทรศัพท์ปุ๊บเรียกคุณหมอมาคุณหมอมา
เย้
วัดไข้วัดไข้ก่อน เฮ้ยวัดไข้เสร็จปุ๊บเอาน้ำยาแปะอุ้ยเอาเครื่องเย็นๆแปะหน้าผากก่อน
อาคุณหมูที่จะหายแล้ว
อืมคุณหมอ โอ้ยฉีดยาหายแล้ว
ขอ
โอ้ยล้มแล้วล้มแล้วไปปล่อยพิษพิษพิษช่วยหน่อยพิษช่วยเรียกเรียกเรียกคุณหมอมาเลยอุ้ยพลอยล้มแล้ว